สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้ราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสาม บาท สามสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลด ส่วน spot gold นะคะ มีการปรับลดลงจากเมื่อวานอยู่ที่ สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามแปดจุดศูนย์ห้าศูนย์ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดสองศูนย์หก เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ